ทำเพจแนวไหนดีเหมาะกับสไตล์คุณคำถามนี้นะคะ เป็นคำถามยอดฮิตที่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยล่ะค่ะว่าสำหรับคนที่อยากจะเปิดเพจใหม่สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเปิดเพจต้องทำยังไง เอ๊ะเราจะไปสายไหนดีนะ หรือว่าเราจะสร้างตัวตนยังไง character เราต้องเป็นแบบไหน ฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะหนึ่งนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าคุณเป็นสไตล์ไหน ต้องรู้จักตัวเองให้ได้ก่อนนะ <laughs> นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเพจก็คือตัวเรานะคะ เรามีสไตล์แบบไหน เรามี character แบบไหน ทรงเพจก็จะออกมาแบบนั้น เข้าใจปะคะ ดังนั้นนะคะ คุณต้องรู้ว่าตัวเองเนี่ย เอ๊ะจะออกมา character ยังไง ชอบแต่งตัวยังไง พูดแบบไหน มีบุคลิกภาพยังไง ตรงนี้ต้องชัดเจนมากๆค่ะ แล้วคุณจะไปต่อได้ไม่ยากเลยล่ะค่ะ ข้อที่2ค่ะ คุณต้องรู้สึกมีความสุขที่จะทำมัน คุณต้องรู้สึกว่าฉันชอบ ฉันอยากทำมันมากๆ ไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นงานที่ต้องทำเฮ้การที่เอาตัวเองออกมาอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยมัน in trend นะ ฉันต้องทำนะคะ เพราะว่าการเปิดเพจสร้างผู้ติดตามเนี่ย ถ้าเราไม่ได้รู้สึกสนุกไปกับมัน มันก็จะทำให้ผู้ติดตามเนี่ยเขารู้สึกได้ว่าคนคนนี้พูดออกมาทำออกมาออกมาแบ่งปัน ไม่ได้ออกมาจากความสุข ไม่ได้ออกมาจากความที่เราชอบนะคะ ช่วงแรกๆเนี่ยหลายๆคนนะคะอาจจะรู้สึกว่าออกมาแล้วเราไม่รู้จะพูดอะไร อย่างเช่นออกมาไลฟ์สด เราไม่รู้จะพูดอะไรดีนะคะ ไม่ชอบเลยโน่นนี่นั่นอปนแนะนำง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะคะ ว่าเราลองแบบที่เราชอบง่ายๆ อย่างสมมุติว่าบางคนน่ะอาจจะคิดว่าชอบ Reels เล่น Reels เป็นประจำอยู่แล้วแหละ เพราะว่า Reels เนี่ยจะมีความยาวแค่1นาทีถูกไหมคะ ก็ลองเล่นไปก่อน ช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นอะไรที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง แล้วก็ค่อยๆเริ่มใส่ความรู้ของตัวเองเข้าไปนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะค่อยๆขยับมาเป็นคลิปวิดีโอสั้น 1-3 นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอเราเริ่มที่จะคล่องแล้วนะคะ เราก็ออกมาไลฟ์ค่ะ ไลฟ์ทุกวัน วันละ1ชั่วโมงอย่างน้อยสุดนะคะ 30 นาที ขอให้ได้เลยนะคะ ทีเนี้ยพอเราทำไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็จะค่อยๆรู้สึกสนุกกับมันไปเองละค่ะ 3นะคะ คุณต้องรู้จักผู้ติดตามของคุณค่ะ คุณเปิดเพจมานะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดมาเพื่อให้ตัวเองดูคนเดียวนะ แต่ว่าเราต้องมีเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างรายได้ เพื่อมาขาย นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนหนึ่งหรือว่าเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนค่ะ คุณต้องทำออกมาเพื่อให้ผู้ติดตามของเราเนี่ยเขารู้สึกให้ได้ว่าเราออกมาให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขา เขาได้ประโยชน์อะไรจากเราไปนะคะ ความลับนะคะ คุณต้องดูดีมีสไตล์ที่เป็นของตัวเองค่ะ มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยดูโดดเด่น มากกว่าคนทั่วไปทำให้ผู้ติดตามนะคะ ประทับใจคุณให้ได้ค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ผู้ติดตามเขารับรู้ได้นะคะว่า เราเนี่ยตั้งใจ ที่จะออกมาให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับเขา เขาก็จะมีความรู้สึกอิน แล้วก็คุณจะขายได้ในที่สุดค่ะ กุญแจสำคัญในการทำเพจของโปรนะคะ เราต้องเป็นตัวเองที่ขายได้นั่นเอง นั่นก็หมายความว่าเราต้องชอบตัวเองก่อน เราต้องรักตัวเองก่อนนะคะแล้วผู้ติดตามเนี่ยเขาถึงจะชอบเราค่ะ แล้วก็ตัดสินใจให้ได้นะคะว่าคุณเนี่ยจะเป็นใคร จะเป็น character แบบไหน และจะออกมาให้อะไรกับคนดู และจงเป็นตัวเองแบบไม่ต้องเกรงใจใครค่ะ และเมื่อนั้นนะคะ เพจของคุณจะมีเสน่ห์แบบไม่เหมือนใครเลยละค่ะ รู้แบบนี้แล้วค่ะ รีบลงมือทำทันทีได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามมาโปรนะคะ และรอรับชมคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ